พิมพิม ทำไมมีไฝเหมือนแม่หลายตำแหน่งเนี่ย ข้างคอฝั่งขวาก็มีเนี่ย ตรงแขนก็มีเนี่ย นะทำไมเหมือนแม่ทุกอย่างเลยเพราะอะไรคะ
ที่หนูเกิดมาเป็นลูกแม่
เพราะเป็นลูกแม่นิสัยก็ต้องเหมือนแม่ใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าไฝที่ข้างคอฝั่งขวาตรงนี้แปลว่าอะไรรู้ปะ
ไม่รู้
เนี่ยแม่ก็มีนะคะ ข้างคอฝั่งขวาเหมือนกันเป๊ะเลยกลมดำเงาสวยด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครมีไฝบริเวณนี้นะ ตรงข้างคอฝั่งขวานะคะ ลักษณะดีแบบนี้นะ เรียกว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ก็นอกจากเจ้าเสน่ห์แล้วนะ ยังเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสาวแฟชั่นค่ะ แต่งตัวเก่งนะ อีกหน่อยก็คือแต่งตัวเก่งสู้แม่แน่นอนนะคะ ทุกวันนี้ก็คือแม่ก็ล้ำไปก่อนนะคะ โอเคไหม นะก็จะเป็นสาวสังคมสาวมั่นใจสาวตามแฟชั่นนะคะดังนั้นใครมีไฝที่ข้างคอฝั่งขวานะคะ เจ้าเสน่ห์มากๆเลยค่ะ